สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องเมียวก็มาอยู่กันอีกแล้วนะคะ ก็จะมาแต่งกันในลุคสบายๆหรือว่าลุคเกาหลีเกาหลี glow glow หน่อยนะคะ ก็ตอนนี้เมียวก็ลงกันแดดอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ก็จะมาดูรองพื้นที่เมียวเลือกใช้รองพื้นที่เมียวแนะนำเนี่ยจริงๆมีหลายตัวเลยสำหรับหน้า glow glow แบบเกาหลีเนี่ย ตัวที่รู้สึกว่าแบบ glow จริงอะไรจริง ไม่ติงนังก็จะต้องเป็นพวก cushion เนาะที่ glow กว่าแล้วก็ประทับใจมากที่สุดในโลกนี้ก็คือนี่เลยจองแซมุนก็จะเลอะๆหน่อยนะคะ จองแซมุนอันนี้เป็น master class นะคะ ก็ลงไปแล้วมันจะให้งานผิวที่แบบฉ่ำมากฉ่ำมงไปเลยห้าร้อยดวงนะคะ นี่ก็เดี๋ยวเราก็จะลงให้ดูนะคะ ก็คือวิธีก็ต้องมา warm ตรงนี้ก่อนนะ แต่จริงๆก็ก็แล้วแต่แหละ warm ไม่ warm ไม่ไม่ค่อยต่างมาก ดูครึ่งหน้าก่อนขาว glow มากเนี่ยข้างเนี้ยขาวมาก glow มาก ข้างนี้ก็คืออ่ะความจริงนะ อันนี้ความปลอมอ่ะเรามาลงให้ครบทางหน้าดีกว่า ปัง มันแบบ มันฉ่ำมาก คือดูตัวจริงคือแบบมันฉ่ำจริงนะเว้ย ไม่หลอกกันเหมือนดื่มน้ำวันละห้าล้านแก้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้ไงต่อ เราก็ต้องลงคอนซีลเลอร์นะคะ คอนซีลเลอร์ของเราก็จะใช้ เราก็มีอยู่ไม่กี่ตัวแหละเธอ ก็เนี่ยแหละนะ NARS Creamy Concealer อันนี้สี Light สองวานิลานะคะ ก็ลงไปเลยสิ่งที่เราอยากจะปกปิดนะเศษซากอารยธรรมใดๆ ข้างจมูกเงี้ย ใต้ตาเงี้ย ลงไปเลยจ้ะ นี่ อันนี้ของ Real Technique คอนซีลเลอร์เราก็จะมาลงเป็นแป้งฝุ่นกันนะ แป้งฝุ่นของเราวันนี้ก็คือตัวนี้เลยนะคะตรีนะคะ ก็มันก็จะให้ความเบาๆใสๆเหมือนแบบเออเหมือนหน้ามันไม่แป้ง จริงๆตัวนี้คือแบบเป็นตัวที่แบบประทับใจมากว่าแบบลงไปแล้วเออหน้ามันไม่ค่อยแป้งเว้ย ขนาดเราจุ่มแบบจริงจังมากอะไรเงี้ย ก็ลงไปได้เลยแบบไม่ต้องคิดมาก แต่งหน้าเก่งไม่เก่งก็ลงไปก็ไม่เป็นคราบไม่อะไรทั้งสิ้นทั้งปวง อ่ะ เรียบร้อยนะคะ ก็ต่อไปนะ เราก็จะมาปัดคิ้วกันนะคะ ปัดคิ้วของเรานะคะ ก็จะใช้ตัวนี้เลยนะ ของแ Brow It นะคะ by น้องฉัตรนะ ตัวนี้ใช้ดีนะว่าไป นี่ก็จะได้โครงมา แล้วก็เอาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ปัดๆเนาะ เสร็จแล้วเราก็ยังไม่พอกับคิ้วตัวเอง แล้วก็ทำการใช้มาสคาร่าปิวคิ้วปัดนะคะ อันนี้ของ Heavy Rotation นะคะ ก็จัดการเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นสีอ่อนนิดนึง เพราะว่า หัวเราทองไง อืม อ่า นี่เป็นไง สวย คิดเองเออเองพูดเองถามเองตอบเองแหละจริง แล้วไงอีก อ่ะ เห็นคิ้วเสร็จแล้วเราก็ไปงานอะไร งานตาจ้ะ นี่ three ce นะคะ อันนี้ของเดียนูตนะคะ นะคะ อันนี้ ปัด จะใช้สีนี้ต่อนะคะ สีล่างลงมานะ อันนี้นะคะ ปัดกับตรงนี้ อ่ะ สองสีนี้นะคะ แล้วก็ไล่ไปค่ะ ก็ได้ประมาณนี้นะคุณผู้ชม แล้วเราก็จะไปทำไงต่อคะกับดวงตา เราก็จะต้องกรีดอายไลเนอร์ค่ะ Heroine Can Meet นะ เหมือนเดิมเลยนะ อันนี้คือเป็นรุ่นใหม่ของเขา คือใช้ดีนะ เสร็จแล้วเราก็ปัดมาสคาร่าต่อด้วย Heroine Make อีกครั้งหนึ่ง เราก็ได้ตาแล้ว แล้วไงต่อคะ เราก็ไปที่ปากค่ะ นี่เลย เราก็ใช้คันนี้ค่ะ Ysl นะคะ สีหกศูนย์หกนะคะ จะเป็นสีแบบทาไปเหมือนไม่ได้ทาอ่ะ จริงๆ ลองดูนะ อ่า อืม ทาหรือยัง ทาหรือยัง อืม สีเดียวกับปากเลยไงจริง นี่ สวยไหมล่ะ นี่อีกอ่ะ Chanel เด้อ Chanel สี่หกสาม Ultimate นะคะ ก็จะได้แบบลุคแบบ อืม ฉ่ำๆ จืดๆ นะ จริง แล้วยังไงต่อคะคุณผู้ชม แล้วก็ยังไม่พอกับลิปเด้อ ยังไม่พอเด้อ เอาอันนี้อีกอ่ะ ศูนย์แปด Rose Dream นะคะ ของโรมันนะคะ ไปค่ะ อุ้ย แซบแล้วล่ะ แซบเกิน อ่ะ ปัดแก้มเราใช้ของอะไรคะ อันเดิมเลยค่ะ ของสไตล์นันดานะคะ อันนี้สีโรสเบจนะ ได้ลุคนี้เลยค่ะ เกาหลี มากๆ มากมายมหาศาลนะคะ อ่ะ ก็ จบไปเพียงเท่านี้นะคะสำหรับการแต่งหน้าวันเบาๆลุคเกาหลีฉ่ำๆแบบนี้นะคะ
ขอบคุณที่รับชมจนถึงตอนนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และก็ Subscribe ด้วยนะ